สวัสดีเช้า วันที่2ใน โซลนะครับ ตอนนี้ เวลา 9:13 น.แบงค์ตื่นแล้วปอยังอาบน้ำอยู่ วันนี้ หิมะตกแล้วนะ อากาศจากเมื่อวาน4องศาวันนี้ก็ติดลบไปประมาณ4องศา จากเมื่อวาน4องศาวันนี้ติดลบ4องศาเนาะ ตอนนี้มันก็จะขึ้น3องศา แต่ว่า หิมะตกแล้วลมแรงมาก แล้วเดี๋ยววันนี้ เราจะไปใช้ชีวิตในโซลของจริงกัน มาดูว่า ปอยกับแบงค์จะรอดหรือเปล่า วันนี้วันที่2แล้ว เมื่อกี้คิดว่าแต่งตัวมาแบบหนาชั้นมาก
ตอนอยู่ในลิฟต์มึงร้อนร้อนร้อนตก
มาเจ อคนที่นี่คือหนาวกว่ากูเยอะมาก รู้สึกแต่งน้อยไปเลยกู
<laughs> อันนี้เราออกมาจากโรงแรมเนาะแล้วเราก็จะเดินไป
หนาวมากมือนี่คือสั่นไปหมดไป
ฮงแดสตรีท
ฮงได้
ตาม Naver Map ของเรา ที่เพิ่งโหลดเมื่อกี้ <laughs> เพราะว่า Google ใช้ไม่ได้
อ๋อหน้าสั่นไปหมดเลย
อุ้ย เฮียเย็นมาก
วันนี้-4องศานะ
โอ้โห
จริงๆโอ้โห
ลมตีนะอยากเอาน้ำแข็งมาฟาดเลยแม่
เอา มึงนึกถึงพระราชวังแวร์ซายน์ที่ผมกูไม่กระดิก
<laughs>
แล้วเนี่ยเราอะไปฮงแดสตรีทเดินอย่างเงี้ย12นาที เราควรจะกินสตาร์บัคก่อนมา
อย่าลมแรงด้วย
โอ้ยแม่
จะเข้าไหม
ไปกินอะไรร้อนๆกันก่อนดีกว่า ตามมาไป
กินอะไรหน่อยก็คือสั่งชาเขียว ปั่นเย็น
โอ้ยมึงเป็นน้ำแข็งตรงนี้
มีเป็นน้ำแข็งจริงด้วย มีเฮียพื้นก็เป็นน้ำแข็ง ไม่ค่อยชอบ
ถ้าเราเข้าร้อนๆเย็นๆมันจะไข้มะ
มึงแต่มันเย็นมากเลยนะ
โอ้ย
ถ้าลงไม่เข้า
หูกูยังอยู่ไหม
โอ้ยหน้ากูไปหมดแล้ว
มาเอาอะไรกัน แล้วเราก็ถือกัน
มันก็อุ่นที่มือนะแบบ
โดยที่เราจะไม่หนาวมือแล้วไป
มีมันก็อุ่นๆทำไมเราไม่แก้ปัญหาโดยการซื้อถุง
ต่อ
<laughs> จะบอกว่าซื้อถุงยางวะซื้อถุงมือ
มึงหนาวดีมาก
นี่จะหาโอ้ยใจเย็นเนาะ
ไม่ใช่กูบอกว่าอย่าเดินตรงนี้
เดี๋ยวเราเดินไปฮงแดสตรีทกันต่อ
มึงเดินตรงไปเรื่อยๆเลยเหรอ
เดินตรงไปเรื่อยๆเลย เรื่อยจนถึงหาดใหญ่เลย โอเคต้องเก็บไอ้นี้แหละเก็บก็
บ้านนอก
โอ้
โอ้เขาปิวเลยเหรอลมแรงมาก
โอ้ นี่เขาเป็นการบอกรักกันหรือเปล่า โอ้โหลมแรงมาก
แล้วลมแรงจนจักรยานล้มหมดเลยเหรอ
โอ้ยจริงด้วย หรือว่าเขาจอดกันแบบนี้
<laughs> คนนี้อะไรจอดจักรยานแบบนี้เหรอ
พอจอดปุ๊บไม่ต้องตั้ง stand ไง
ถึงยังเดินมา10 กว่านาทีแล้วเนี่ย
เนี่ยให้เขาบอกให้เลี้ยวขวาก็ถึงใช่ไหมอันนี้
หนาวมาก ดูดิ ใช่เหรอ
เออมันดูเป็น street อะเนาะ
ฮงแดสตรีทถ้าใครไม่บอกว่าไม่ใช่ก็คือมาเมนข้างใต้ไว้ด้วยนะ
ใจอะแต่ปากแข็งหมดแล้วดีใจ
มือไหนดูมือดิ มือแข็งหมดแล้ว
มือแดงหมดแล้วนี่
ตอนนี้มีถุงมือ หนาวมาก หนาวสะใจ
ใช่แล้วแม่ถึง
โอเค เราจะไปเริ่มกินสตรีทฟู้ดที่ อร่อยอร่อยกันวันนี้ แล้วก็ เราจะไปกินหมูย่างที่อะไรนะ ได้มิชลินสตาร์ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ชื่อร้านหมูทองหมูทอง
แล้วคนที่จะมา แบบเราหรือจะไม่มาแบบเราก็คือ เราเรียกว่าเราจะมาแบบไม่ลำบาก การเดินครั้งเนี้ยคือลำบากที่สุดแล้ว เพราะว่า ที่เหลือเราจะนั่งแท็กซี่ไปเลย ตอนนี้เราก็เริ่มชินกับความหนาวแล้วนะ
โอ้โหจะคำว่าชิน
เพราะว่าเราไปซื้อ1ถุงร้อนมาแล้ว ถุงร้อนที่70องศา แต่ ตามหา100องศา เพราะว่า70องศา ช่วยกูได้ไม่เยอะเลย ไอ้บอกว่า70องศาเนี่ย น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะเป็นฟองแล้วนะ แต่ตอนนี้ที่มือกูไม่ร้อนเลย มันร้อนแหละ แต่มันร้อนไม่มากไง ตกมานิดนึงแต่ว่า
โอ้น่ากินมาก อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ นี่ไง
สรุปแล้วก็คือ เราต้องไปหาอะไรกินก่อน ที่ฮงแดสตรีท
มันจากหมูเนี่ยมันก็จะลงไปที่หมูหมักไง
อ่ะ วันนี้ ได้กินร้านที่
เป็นร้านโอสคูลมากๆเลย ที่ชาวเกาหลี
เพราะว่าเนี่ยเขาก็มาเสิร์ฟอันนี้คือหมูหมักนะ
네,양 념 갈비 입니 다.
โอ
이렇게 맞 아요?
้
예, 예, 삼겹살 드시겠습니다. 갈비는 상관없습니다.
เออ
เขาบอกให้ย่างข้างๆ
เวลาไปที่ไหนนะคนเกาหลีจะมอง <laughs> ไม่มีคนอื่นเขาย่างแบบเราไง
กิน
เอ้าเหรอครับปกติเขาย่างไงอ่ะ
อ๋อเหรอ ต้องกินดิบ
ปกติเขากินสดไง
เอ้าเหรออ๋อพริกใช่ไหมครับ
กินสด อืม
ย่างเห็ดมากกว่า
เป็นน้ำมันงาเนาะ
เห็ดกับกระเทียม
อ๋อ
พอแล้วเบาไฟดิ เบาไฟแล้วก็นั่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้ย
โอ้ วิถียูทูบเบอร์ เขาก็ปีนไปเลย
เออเบียร์มันบันไดไม่พออ่ะ เบียร์มันบันไดไม่พอขึ้นบ้านพี่ฝนนะนี่มันถอยตัวนี้ได้จะเยอะนะ เขาเรียกว่าไงนะออกซิเจนมันอาจจะเลี้ยงไม่พออะไรเงี้ย
ใช่
หลังจากที่เรากินหมูย่างเสร็จแล้วตอนนี้เรามาที่พระราชวังพระราชวังอะไร
พระราชวังเคียงข้างคุณ
เคียนบ็อกโคงก็คือเป็นพระราชวังที่อยู่ใน
<laughs>
ใจกลางเมือง
โอ้ย
โซล เมื่อกี้จะออกเสียง ลมออก
ไม่จริง ไม่น่าใช่นะ
ใจกลางเมืองโซลเลย
เดี๋ยวรอไฟแดงแล้วข้ามไป
เราจะเข้าไปในพระราชวังกันแต่อันดับแรกคือเราซื้อตั๋วที่ไหนก่อน อันนี้คือ <laughs> ไม่รู้อะไรจริงๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะเป็นสูตรมาเที่ยวกับแบงก์กับปอยเป็นศูนย์ แล้วเราก็จะทำไม ใช้เงินใส่เข้าไปให้จากศูนย์เนี่ยมันบวกขึ้นมา สำหรับค่ำคืนที่2นี้ เรา กำลังจะเดินทางไปกินร้านไก่ทอดที่ มีสาขาทำไมนะบอย
สาขาเยอะมากในเกาหลี
สาขาเยอะที่สุดในเกาหลี ที่เกาหลีนะเขาจะใช้เป็น Naver Map กัน ก็คือ Google จะไม่ค่อยเจอ นี่เราก็เสิร์ช Naver Map เนาะ เจอแล้วร้านนี้เอง BHC นี่ขับรถมาไม่ได้เลยนะรถติดตรงเนี้ย เราก็มาดูกันว่าเราจะกินอะไร
ร้อนเลย
แล้วข้างหน้าเขารออะไรกันอ่ะ
เพราะว่าจะนั่งคนเยอะมั้ง
มาแล้ว เป็นน้องแมวมาเสิร์ฟ ไปกดเลย เฮ้ยเฟรนช์ฟรายเขาน่ากินอ่ะ
อืม
โอ้เป็นไงบ้างคือเขามากินไก่ทอดกับเบียร์เนาะ
ใช่ แล้วเราล่ะ
มากินไก่ทอดกับเฟรนช์ฟราย <laughs> ดูปอยมันสั่งไก่มา
โอ้โหอย่าใช้คำว่ากูได้ไหม
เป็น10 ชิ้นน่ะ
มันกินไม่หมดอยู่แล้วไหม
รสชีสเหรอ เอ้ยทำไมทำหน้าแบบนี้อ่ะ อย่าสิเอาลอง original ดู
มันอร่อยแล้วแหละ แต่มันไม่ใช่ชีสอย่างที่เคยกินนะ
แล้วไก่เขาอ่ะกินโดยที่แบบ ไม่ต้องกินกับซอสก็ได้นะ
เข้ามาในมินิมาร์ทแล้วนะจ๊ะ
ได้กินแล้ว ไหนนะเขาบอกให้เลือกใน
อืม อร่อยมากท่านผู้ชม
อ๋อ แล้วฉันก็มีหน้าที่ถือสตรอเบอรี่ต่อ
เอ้ยถือมั่งตากูถืออย่างอื่นหมดแล้ว
เจอโรงแรมเราแล้ว วันนี้ก็ หมดไปแล้ว1วัน
ขอท่าเมื่อกี้ตอนที่หมดพลังหน่อย
กับวัน ที่สอง มันเตรียมมาแค่ติดลบประมาณสัก1หรือ2อ่ะมันติดลบไปถึง9อ่ะวันเนี้ย ก็เลยปวดกระดูกนิดหน่อย วันนี้ก็คือเราได้ไปกินหมูย่างมิชลินที่ไม่มิชลินเพราะว่า มันต้องรอไป
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงเราก็เลยไปกินอีกร้านหนึ่งที่อร่อยเหมือนกันเนาะเสร็จปุ๊บเราก็ไปพระราชวัง แต่ ตามภาษาปอยเนาะที่แบบไม่ได้จองอะไรก็
ปิด
พระราชวังปิดพอดีเลยพอเสร็จปุ๊บ
หรือเขาปิ
กลับไม่ได้
ดก่อนแล้วเขารอรอบค่ำ
เราก็เรียกแท็กซี่ก็ไม่รู้เรียกยังไงสุดท้าย ปอยไปถามตำรวจตำรวจบอกว่า ให้โหลด Uber แล้วเรียก Uber โอเค Uber มาถึงเลยไม่แพงนะประมาณเท่าไหร่ได้
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทแล้วก็เมื่อกี้ไปกินไก่ทอดมาก็ไก่ทอดที่ร้านชื่อว่า HTC
ไม่ใช่
<laughs> ชื่ออะไร HTC
BHC
BSC อร่อยมากไก่ชอบ original โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เรานอนก่อนพักผ่อน
เดี๋ยวแล้วเราจบท้ายด้วยกันที่เราเจอสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ใช่นี่ไงที่เรากินคนเกาหลีบอกว่า ที่คนไทยอยู่ในเกาหลีบอกว่าให้ดูที่ลูกใหญ่ๆ แล้วก็ราคาแพงๆ มันจะอร่อยโอ้โหเนี้ยแพง 20,000 กับ 17,000 เขาลด 17,000 กูไม่ซื้อกูซื้อ 20,000 หรอเมื่อกี้มันต้องมีอะไรต่างบ้างแหละ ลูกนี้หวาน
เออ
แต่ว่าลูกไหนที่ไม่หวานมันก็ไม่ถึงกับ แย่เนาะ
อืม
มันก็คือ
มันก็คือหวานแล้วแหละ
หวานหวานมากหวานน้อยไม่เปรี้ยวเลย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเอารถเราจะไปแผนของเราคือจะไป
มูจู
คังวอนโด
ไม่ใช
แล้วก็เปลี่ยนไง
่ อ๋อ
เปลี่ยนมาเป็นมูจูมูจูจะมีหิมะมีสกีรีสอร์ทแล้ววันนี้คนที่นี่เขาบอกว่า หิมะตกหนักมากเนาะ
อืม
ขับรถลำบาก ลองดูพวกนี้กัน โอเคคุณนายครับ